สวัสดีครับท่านผู้เจริญ ไม่ได้กลับมาเล่นมานาน นะหลังจากห่างหายไปเยอะกับ Attack on Titan ไอเราก็ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ชั่วเข้าไป เดี๋ยวนะเยอะเกิน ชั่วเข้าไปพี่น้อง ชุบเลย โซโล่เดียวๆนะครับ ชุบเข้าไปเลยอ๋อ เปลี่ยนดาบก่อนโฉกเข้าไปพี่น้อง ไม่ได้เล่นนาน นะครับ ทำแต่งานโทษทีอ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมลืมผมลืมผมไม่ได้เล่นนาน <laughs> โฉกเข้าไป แฉะเลยโอเคลืมไปว่าไม่ต้องใช้สลิงนะฮะ โฉกเข้าไปพี่น้อง อย่า รีโหลด มาครับพี่นี้ อืม ว่ามา สวัสดีครับท่านผู้เจริญโฉกเข้าหน้า เข้าทันท้าย นะครับ ลูกศิษย์รีวาย นะครับลูกศิษย์รีวายน้อง เยอะไปไม่ดีไม่เอา เยอะไปวะ อืม โฉกเข้าไปก่อน โอเค โอ้โอ้โอ้ นะ โอเคเรียบร้อยผมว่าโดนว่ะโอ้โอ้โอ้ แม่งเอ้ยจะตาย เดี๋ยวเปลี่ยนดาบก่อนเดี๋ยวไททันเยอะว่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะทางกลับอยู่ไหนวะนะ กลับบ้านก่อน จุดเติมแก๊ส เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมลืมเอาอยู่นู่นโอ้โหโลโก้โคตรเล็กตาทั่วแล้ว แซบเลยทีนี้ มา โอ้สไลด์สไลด์ โอเคเล่นแบบโซโล่คนเดียวสบายๆนะครับไม่มีอะไรมากเอ้ยเดี๋ยวกดหนึ่งแล้วมันอะไรวะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานนะ ทำแต่งงานจริงๆนะครับ กว่าจะหาเวลามาได้นี่โห คือเสาร์อาทิตย์แทบไม่ได้พักอะทำแต่งานนะครับ อืม เรียบร้อยแซ่บๆว่ามา อืมเรียบร้อยครับ เอ้ย อุ้ย โทษโทษ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรียบร้อย แป๊บเดียวดาบก็พักแล้วกดหนึ่งมันอะไรวะเดี๋ยวนะ อืมเรียบร้อยโอ้ โอเคไป มาว่ามา วอร์มมาละเสร็จละ เรียบร้อยครับทีนี้ โอ้อยากได้สายเลือดอะเข้ามานะแต่เขาบอกว่าสายเลือดเนี้ยแม่งสุ่มโคตรยากยากมากนะครับ น่าจะเติมหนักอะเป็นพันอะนะฮะ แต่ก็แรงนะเอาไว้สู้กับ บอสได้อะสบายๆบ้างไม่แน่ใจ อืม เอ้าไม่ตาย ว่ามา อืมเข้าหน้า เอ้ยไม่โดนอีก ต้องบินก่อน โอเคเรียบร้อย ต้องบินสูงๆอ่ะผมติดเวนเจนเฉยเลย <laughs> เรียบร้อยตายครับ ใบมีดเหลืออันเดียว สู้ได้อยู่เหลืออันเดียวละมา ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ดีครับท่านผู้เจริญ เยอะ <laughs> แม่งเอ้ยไม่เข้าหน้า โอเคแต่เข้าขา เสร็จเรียบร้อย อะไรวะผมสตันมันไปแล้วนะมันมันแทนที่จะหยุดหยุดตีดิ เออกลับกลายว่าแม่งตีก่อนเฉย ไม่ยุติธรรม หน้ามีอีกอืมเล่นหน้าก่อน เรียบร้อย ว่ามา โอเค เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ใบมีดจะหมด แต่แก๊สผมไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหากระดาบ นะครับ เดี๋ยวเอาอย่างจุดเติมแก๊สผมหลงเนี่ย เอาอยู่นู่น <laughs> อยากให้ทำไกลๆไว้หน่อยอะ หลงอะดิ โอเคมา เติมเติมเติม มาแซ่บๆแล้ว ได้เวลาเล่นต่อไป อืม ว่ามา อืมว่ามา เอ้ยเอาว่าวอีกขอโทษ เดี๋ยวเราก่อนไม่น่าจะทัน ให้มันฟื้นก่อน อืมเอ้าเหี้ยละโอ้โห อืมว่ามา เออนั่นแหละเรียบร้อย <laughs> โหไม่ได้เล่นนาน แซบเลยทีนี้มาขอต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ ห้าวิรอเลยทีนี้ ฮะเล่นคนเดียวโซโล่คนเดียว นะครับ ผมหาเวลาเล่นได้แล้วนะครับผมบวกกับอินเทอร์เน็ตผมไปเสริมแพ็กเกจมาให้มันแรงขึ้นนะครับทำให้ผมสามารถเล่น Attack on Titan ได้ อยากกลับมาเล่นมานานแล้วอยากอยากกลับมาคอมเมนต์มานานแล้วนะครับ ที่ผมหายไปไหนไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมก็มีปัญหาด้วยนะครับผม คือเน็ตไม่ถึงอะเอาง่ายๆเน็ตไม่ถึงนะครับผมก็เลยไปเสริม เอ่อไปโทรหา call center เอ ไอ เอส ให้เอ่อซื้อซื้อแพ็กเกจเสริมให้เน็ตมันแรงขึ้นนะครับ ก็โอเคดีขึ้นละ เฮ้ยผม stun คุณแล้วอ่ะ อืมผม stun คุณแล้วคุณคุณจะหยุดโจมตีดิ มันขี้โกงมันลักไก่ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเรียบร้อย อืมเรียบร้อย เปลี่ยนดาบก่อน ว่ามา โซโล่ ลูกศิษย์รีวายมาแล้วจ้า ว่ามาโอ้ย อยู่อะไรงี้มาเนี่ย อืมเรียบร้อยครับ อุ๊ปส์ โอเค มาเฮ้ย อ๋อเน็ตเน็ตเน็ต ping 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 ไม่มีอะไรหรอก อืม เรียบร้อยมันจะปิงนิดหน่อยนะ ถามว่าพี่ใช้เน็ตเน็ตอะไร ของผมเป็นเน็ตมือถือนะครับ เน็ตมือถือ แล้วก็ใช้เสริมแพ็กเกจอีกก็ได้ได้ประมาณ สามสิบเมกนะครับ ใช้แพ็กเกจเสริมด้วยมันก็เลยทำให้เน็ตแรงขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เน็ตเริ่มไม่แรงแล้ว <laughs> เน็ตทรยศแล้วตอนนี้ อืมว่ามา แซบเลยทีเนี้ย อืมเอา <laughs> ปิงละอันเนี้ยปิงปิงจัดเลย ว่ามา อืม อืมเข้าไป ยังมีอีกเหรอ มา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  ว่ามา อืมเรียบร้อยครับเสร็จ เรียบร้อยสตัน เรียบร้อย ของแซบเลยทีนี้ แกจะหมดว่ะ เพลินไปหน่อย ตรงนี้เป็นจุดอะไรวะเนี่ย เติมแก๊สอ้าวมีจุดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย แจ๋วดิรออะไรอ่ะ ไปเติม โหอยู่ตรงนี้ด้วย ไอเราก็ไม่รู้ด้วยดิ มาเดี๋ยวตรงนู้น ให้ไวเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ แซ่บๆ อืมว่ามา เรียบร้อยเยอะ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  กระเด็นเลย เยอะเกิน อืม แซ่บๆเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตัวไหนอีกตัวนึง ดาบจะหักละ โหอยู่ไกลเลย แซ่บๆเลยทีนี้ เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย นะฮะ ไปตอนนี้ครับผมนะโอ้โห คิดถึงมากเห็นเปิดเซิร์ฟแล้วแต่อยากเล่นแต่หาเวลาเล่นไม่ได้บุกกันเน็ตไม่ถึงนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคที่พี่กันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้วและ subscribe เด้อ